ตอนที่ 4 ปฏิกิริยากับ Tollens'Reagent วิธีการทดลองมีดังนี้ การทดสอบให้ทำ blank test เปรียบเทียบ Tollens'Reagent ต้องเตรียมใหม่ๆ แล้วใช้ทันที วิธีการเตรียม เตรียมหลอดทดลองที่สะอาด 4 หลอด แต่ละหลอดใส่สารละลาย 5% ซิลเวอร์ไนเตรต 1 ml เติมสารละลาย 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ 1 หยด แล้วเติมสารละลายแอมโมเนียที่เจือจางประมาณ 2% ทีละหยดอย่างช้าๆ พร้อมทั้งเขย่าอย่างสม่ำเสมอ ที่เติมจนกระทั่งตะกอนของซิลเวอร์ออกไซด์ละลายหมดพอดี ถ้าต้องการให้รีเอเจนต์นี้ไวต่อปฏิกิริยา ต้องไม่เติมแอมโมเนียมากเกินไป เติมฟอร์มิกเอซิด 1 หยดลงในหลอดทดลองที่ 1 เติมอะซิติกเอซิด 1 หยดลงในหลอดทดลองที่ 2 ส่วนหลอดที่ 3 และ 4 เติมโอซาลิกเอซิดและเบนโซอิกเอซิดลงไปอย่างละ 0.1 กรัม หรือ 1 เมล็ดถั่วเขียว ตามลำดับ เขย่าอุ่นหลอดทดลองบนอ่างน้ำร้อน 1 นาที สังเกตและบันทึกผล
ผลการทดลอง พบว่าหลอดที่ 1 คือฟอร์มิกเอซิดจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้เกลือคาร์บอกซิเลตและโลหะเงินเคลือบที่ผิวด้านในของหลอดทดลอง เรียกปรากฏการณ์นี้ว่ากระจกโลหะเงิน สาเหตุที่ฟอร์มิกเอซิดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแค่หลอดเดียว เพราะโครงสร้างของฟอร์มิกเอซิดจะเป็น H จับกับ C double O OH ส่วนตัวอื่นจะเป็น C double O OH จะจับกับ C ตัวอื่น ซึ่งถ้าเป็นการจับแบบ C กับ C จะทำให้เกิดความแข็งแรง ออกซิเจนจะเข้าไปเกิดปฏิกิริยาได้ยาก แต่ถ้าเป็น C กับ H จะสามารถเข้าไปเกิดปฏิกิริยาได้ง่าย เพราะฉะนั้นฟอร์มิกเอซิดจึงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายกว่าตัวอื่น ดังนั้นปฏิกิริยานี้จึงเกิดแค่ฟอร์มิกเอซิดอย่างเดียว